ครับก็เสร็จแล้วสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับของคุณลูกค้านะครับ ที่ว่าลูกนี้ที่ว่า เขาไปตากฝนมาแล้วก็ทิ้งไว้นานเลยนะครับทุกอย่างสนิมกินหมดทุกอย่างตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณลูกค้านะครับได้ดูนะครับเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วนะครับไฟล่อก็ใช้ได้นะครับไฟก็ขึ้นมาสวยดีนะครับตรงนี้ไฟก็ไม่ลุกแล้วนะครับ ไฟก็ตัดใช้ได้เลยนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของคุณลูกค้ามีปัญหานะครับอย่างเช่นนะครับ ไฟล่อไม่ติดนะครับแล้วก็ spark ไม่ติดนะครับแล้วก็ เปิดมาแล้ว เป็นเปลวสีส้มทำให้ภาชนะดำหรือไฟอ่อนหรือไฟลุกตามนี้นะครับไฟลุกตามนี้นะครับก็ เข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ ก็ชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหานึกถึงร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ